ดาวเคราะห์น้อย วัตถุท้องฟ้าที่ไม่ได้สว่าง แต่ว่ามีความสำคัญทางดาราศาสตร์ แล้วแตกต่างจากดาวเคราะห์แคระยังไง คลิปนี้เราจะเล่าและหาคำตอบไปด้วยกันนะครับ
สำหรับเรื่องดาวเคราะห์น้อย วันนี้เราจะขอมาเล่าจาก nine planets dot org นะครับ ก็คือดาวเคราะห์น้อยเนี่ย จริงๆเราค้นพบมานานและตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ก็คือประมาณ สองร้อย ปีก่อน ตอนนั้นเป็นวันเริ่มต้นศตวรรษของทศ เอ่อ ศตวรรษที่ สิบเก้า เอ่อ หนึ่ง มกราคม หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ก็คือคุณ เอ่อ จิโอเซปเป้ พีอาซี นะครับ เอ่อ ก็คือเป็นผู้ค้นพบดาว ดาวเคราะห์น้อยดวงแรกคือซีเรส ตอนนั้นยังจัดกลุ่มเป็นดาวเคราะห์น้อยอยู่ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยดาวเคราะห์เนี่ย เราก็อย่างที่เราทราบกันว่าพลูโตเนี่ยไม่ได้เป็นดาวเคราะห์แล้ว เป็นดาวเคราะห์แคระนะครับ ซึ่งก็คือดาวเคราะห์แคระก็จะมีอยู่ห้าดวง แต่ซีเรสอ่ะ ปัจจุบันอ่ะไม่ได้อยู่ในกลุ่มดาวเคราะห์น้อยแล้ว กลายเป็นดาวเคราะห์แคระแทน ดาวพลูโตเนี่ยเป็นดาวเคราะห์แคระเช่นเดียวกับซีเรส เอ่อ นะครับ แล้วก็ยังมีดาวเคราะห์แคระอีกสามดวง ที่ค้นพบหลังจากนั้นก็คือฮอเมีย มาเคมาเค แล้วก็อีริส นะครับ ก็จะมีทั้งหมดห้าดวง เราจะว่าด้วยเรื่องดาวเคราะห์น้อยนะครับ ดาวเคราะห์น้อยเนี่ยก็จะมี เอ่อ การแบ่งประเภทเป็นหลายประเภทเช่นกัน ก็คือ C type S type แล้วก็ M type นะครับ แล้วก็จะมี rare type ต่างๆ หลักๆก็คือว่าดาวเคราะห์น้อยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เอาแสงของดาวเคราะห์น้อยมาแล้วเข้าสเปกตรัมดูว่ามีคลื่นอะไรยังไงบ้าง ส่วนใหญ่เป็น C type ซึ่งก็คือจะเป็นลักษณะดาวเคราะห์น้อยที่เป็นคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลักนะครับ ซึ่งก็จะ เอ่อ ลักษณะเนี่ยก็จะมีคาร์บอน มีไฮโดรเจน ฮีเลียมอะไรต่างๆ เอ่อ เอ่อ ที่รองลงมาก็คือจะเป็น S type ก็คือจะเป็นนิกเกิลนะครับ แล้วก็ M type จะเป็นแบบสว่างมากๆ ซึ่งก็คือเป็นนิกเกิลทั้งดวงเลย ซึ่งก็ไม่ได้เจอเยอะเท่าไหร่นะครับ เอ่อ ดาวเคราะห์น้อยก็จะมีแบ่งออกเป็นประมาณ เอ่อ สามกลุ่มตามลักษณะของวงโคจรได้เช่นกัน อันที่หนึ่งก็คือ เอ่อ วงโคจรของดาวเคราะห์น้อยหรือว่า main belt นะครับ ก็คืออยู่ระหว่างวงโคจรดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดี เป็นแถบดาวเคราะห์น้อยนะครับ อันต่อมาก็คือ Near Earth Asteroid ซึ่งจะมาเป็นข่าวบ่อยๆ เป็นดาวเคราะห์น้อยที่ชอบโคจรเฉียดโลก ใกล้โลก Near Earth Asteroid จะมีอยู่สามกลุ่มนะครับ Athens Apollo และ Amos นะครับ Athens เนี่ยก็คือแปลว่าวงโคจรน่ะ จริงๆมันเล็กกว่าโลกนิดนึง แต่ว่ามันมีจุดที่ใกล้ๆมาเฉียดโลก Apollo เนี่ยก็คือเป็นดาว ดาวเคราะห์น้อยที่วงโคจรเนี่ยใหญ่กว่าโลก อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลกนิดนึง แต่มีจุดใกล้สุดที่ใกล้ๆดวง ดวงอาทิตย์เนี่ยติดกับโลก Amos ก็คือว่า เอ่อ เป็นกลุ่มที่วงโคจรเนี่ยห่างออกจาก Apollo ไปอีกนิด นิดนึง คืออันนี้เป็นหนึ่ง เอ่อ ของ Apollo เป็น หนึ่งจุดศูนย์ เอ ยู อันนี้เป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเจ็ด แล้วขยับออกไปนิดนึง ก็คือโอกาสชนน้อยกว่า กลุ่ม Apollo นะครับ เอ่อ กลุ่มที่สามก็คือกลุ่ม Trojans กลุ่ม Trojans ก็คือเป็นดาวเคราะห์น้อยที่เนื่องจากว่าดวงอาทิตย์กับดาวพฤหัสบดีเป็นสองดวงที่มีวง เอ่อ มวลมากที่สุดในระบบสุริยะ ทีเนี้ย ก็จะมีจุดที่ เอ่อ ห่างออกไปจากดาว จะเป็นแบบคล้ายๆสามเหลี่ยมด้านเท่าอะครับ ก็คือห่างจาก เป็นจุดที่ห่างจากทั้งดาวพฤหัสบดี แล้วก็ห่างจากดวงอาทิตย์เนี่ยเท่าๆกัน มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เอ่อ ห่างออกไปประมาณ หกสิบ องศา ทั้งทางด้านซ้ายกับด้านขวาของดาวพฤหัสบดี อันเนี้ยเขาเรียกจุดลากรันจ์ ซึ่งจุดโทรจันตรงเนี้ยก็จะเป็นจุดที่มีดาวเคราะห์น้อยเนี่ย เอ่อ มา มาอยู่บริเวณนี้ได้ เป็นจุดที่ เอ่อ แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์กับ กับดาวพฤหัสบดีอะ มัน มันชนกันนะครับ อ่ะ อันนี้จุด จุดตรงนี้ก็เป็นจุดที่ เอ่อ แรงโน้มถ่วงของดาวสองดวงมาเท่าๆกัน ทำให้มันเป็นจุดที่ stable แล้วมันก็จะโคจรคู่ไปกับดาวพฤหัสบดีเลยนะครับ เอ่อ อันต่อมาก็คือ ก็จะมีแถบดาวเคราะห์น้อย แล้วก็จะมีกลุ่ม เอ่อ เขา เขาจะมีแถบดาวเคราะห์น้อยหลักก็คือ main belt เนี่ย เขาก็จะมีแถบที่มันแบบว่างๆไปเหมือนกัน คือไม่ได้แบบแน่น แน่นไปทั้งหมดทั้ง main belt ทั้งแถบดาวเคราะห์น้อยนะ ก็จะมี เอ่อ ช่องว่างเหมือนกัน ซึ่งเขาเรียกว่า Kirkwood Gap นะครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะไม่ได้สำคัญอะไรมากทางการสังเกตทางดาราศาสตร์เนาะ เอ่อ จะมีคำว่า Centaurs Centaur ก็คือเป็นดาวเคราะห์น้อยบางกลุ่ม กลุ่ม Centaur เนี่ย ก็คือเป็นกลุ่มที่อยู่นอกระบบสุริยะ หรือว่าค่อนไปทางข้างนอกนะ เอ่อ ซึ่งอยู่ อย่างเช่นสมมติไครอน เอ่อ ไครอนเนี่ย เขาก็จะอยู่ระหว่างดาวเคราะห์น้อย ไอ้ตรงเนี้ยจะอยู่ระหว่างดาวเสาร์กับดาวยูเรนัส แล้วก็บางทีก็ห่างออกไปเลย เลยดาวเนปจูนไปอีกอะไรเงี้ย ซึ่งไม่ได้เจอบ่อยนะครับ เอ่อ สำหรับดาวเคราะห์น้อยจริงๆ เราค้นพบเป็นแสนดวงแล้ว แล้วก็ vary มากๆ สำหรับขนาด ก็คือมีตั้งแต่ขนาดใหญ่สุด ขนาดประมาณ เอ่อ เก้าร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ก็คือค่อนข้างใหญ่เนาะ อ่ะ กรุงเทพเชียงใหม่ เจ็ดร้อย กิโลเมตร ก็ประมาณว่าใหญ่กว่าระยะทาง ใหญ่ประมาณครึ่งประเทศของประเทศไทยครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของ เอ่อ ไทป์ของดาวเคราะห์น้อยต่างๆที่เราได้กล่าวกันไปแล้วนะครับ อืม ซึ่งดาวเคราะห์น้อยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเอาดาวเคราะห์น้อยที่เรารู้จักกันมายำรวมกันเป็นก้อนก้อนเดียวเนี่ยจริงๆเขาเชื่อกันว่าขนาดเนี่ยมันน่าจะเล็กกว่าดวงจันทร์เราซะอีก มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น มันแค่แตกเป็นเสี่ยงๆชิ้นเล็กๆนะครับ อืม อันนี้ก็ว่าในเรื่องของดาวเคราะห์น้อย ต่อไปเราก็จะว่าเรื่องของดาวเคราะห์แคระนะครับ ดาวเคราะห์แคระที่เรากล่าวกันไปก็คือมีห้าดวงเนาะ เอ่อ เดิมซีเรียสเป็นดาวเคราะห์น้อย แล้วก็พลูโตเป็นดาวเคราะห์ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จัดรวมกับอีกสามดวงที่เจอทีหลัง เอ่อ ว่าเป็นดาวเคราะห์แคระนะครับ ซึ่งเราจะมากล่าวกันในคลิปต่อๆไป เอ่อ ซีเรสน่ะเจอก่อนตั้งนานแล้ว พลูโตก็มาเจอในอีกประมาณราวๆหนึ่งศตวรรษต่อมานะครับ ส่วนอีกสามดวงสุดท้ายเนี่ย มาเจอในช่วงประมาณเข้าปี สองพัน มาแล้วหน่อยๆ แล้วก็ทำให้เกิดความสับสนว่าเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นดาวเคราะห์ หรือจะเรียกเป็นดาวเคราะห์แคระ หรือจะเรียกเป็นดาวเคราะห์น้อย งงไหมครับ อ่า เราแยกกันสามอันนี้อย่างนี้ ก็คือว่า ดาวเคราะห์จะต้องมีวงโคจรเป็นของตัวเอง เศษวัตถุตามแนววงโคจรต้องไม่มีอะไรมามาปนเท่าไหร่ เพราะว่าเขาโคจรเป็นเส้นประจำเส้นแน่นอน แต่สำหรับห้าดวงเนี้ยวงโคจรเขาไม่แน่นอน วงโคจรค่อนข้างจะรีเยอะ อันนี้เขาเลยตัดจัดเป็นกลุ่มดาว ดาวเคราะห์แคระ เอ่อที่ไม่ใช่ดาวเคราะห์น้อยเพราะว่าก็ยังค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับดาวเคราะห์น้อย คือเป็นดาวเคราะห์น้อยไซส์ เอ็กซ์ แอล แหละครับ ว่างั้นเถอะ เออเขาก็เลยจัดเป็นกลุ่มดาวเคราะห์แคระขึ้นมา หรือว่า Dwarf Planet นะครับ ก็ คลิปอาจจะเข้าใจฟังแล้วอาจจะงงเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วดาวเคราะห์น้อยก็เป็นอะไรที่ทางท่านผู้ฟังผู้ชมก็คือมีถามมาก็เราจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ